ตังว่างโอเคอัน
สวัสดีครับมาดู
เรื่องกรอบ
เจ็ดเซียนแล้วก็เซียนพันธุ์แท้นะครับ ในคลิปเดียวนะจ๊ะ มาดูเซียนพันธุ์แท้ก่อนไม่ไม่ใช่ เจ็ดเซียนก่อนนะ เซียนเซียนตรงนี้ งวดที่แล้วไม่เข้านะตรงนี้นะ ให้เก้าแปดมานะ อันนี้งวดนี้นะครับหนึ่งสิงหานะครับ ทุกคนดูตรงนี้นะครับ อ่า วันนี้ให้หนึ่งกับสองมานะครับ ส่วนตรงนี้ ให้เลขแปดมานะครับนี่นะ งวดที่แล้ว ให้หกมาเหมือนเดิมนะงวดที่แล้วนะ นี่งวดที่แล้วหกไปล่างเด้อ นี่แปดนะครับงวดนี้ รู้ก่อนรู้ก่อน แล้วก็ข้างบนข้างบนงวดที่แล้วเข้านะตรงนี้นะ เนี่ย สามสองสี่เด้อ เนี่ยเข้าสามนะครับ รอดูอีกงวดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเข้ามาสองงวดแล้วนะตั้งแต่เปลี่ยนโฉมใหม่มานะ นี่นะ งวดก่อนเข้าหกงวดที่แล้วเข้าสาม นะ รอดูอีกงวดหนึ่ง นะ รอให้มั่นใจก่อน นี่ ตรงนี้ก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว เนี่ยตรงนี้ ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าแค่เลขเด่นนะครับ ตรงนี้ไม่เข้านะครับตรงนี้ อ่า ตรงนี้ไม่เข้านะครับองค์ครู กับเทพเจ้างวดที่แล้วไม่เข้าเลย เปลี่ยนชื่อใหม่อยู่เลย องค์ครู <coughs> แอดงง ตรงนี้แหละ นี่ งวดที่แล้วอันนี้ ยิ้มรับโชคนะล่างเข้านะครับให้ให้หนึ่งหกมานะงวดที่แล้ว อันนี้มั่งมีเงินทองงวดที่แล้วเข้าสามนะครับพลังบุญเข้าหกนะครับไปล่างนะ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้านะครับ ให้สามมานะ วันนี้เด่นแปดนะครับทุกคน คือว่าแปดจะมาจริงๆ ถ้าแปดมาก็ประมาณนี้นะครับงวดที่แล้วจับคู่เข้านะครับทุกคน เนี่ย สองสี่สองหกนะครับทุกคน มาดู ตรงนี้กัน ตรงนี้ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เข้าหลักหน่วยตัวเดียว อ่า นี่ล็อก ล็อกร้อยตัว ตามไม่ไหวนะ ส่วนตรงนี้งวดที่แล้วเข้าตัวกลับนะ หกสอง งวดที่แล้ว อ่ะ ส่วนตรงนี้ ลุ้นล่างงวดที่แล้วเข้านะครับ นี่นะลุ้นล่าง ส่วนบนไม่เข้านะงวดที่แล้วงวดนี้ล่างให้หนึ่งสอง เออบนหนึ่งสองสามล่าง หกเจ็ดแปด <coughs> สามตัวสามตัวงวดที่แล้ว อ่า ใครอยากตามเนาะล็อกแปดนะครับงวดนี้ล็อกแปด ล็อกไว้ที่แปดนะ ไอ้ว่าแปดต้องมาบ้างเลย งวดที่แล้วเขาล็อกเป็นหกนะครับในมันก็ใกล้เคียงนะ ครับ เชียงทางไป เดี๋ยวเชียงพันเทมา เชียงพันแท้ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วไม่เข้า งวดที่แล้วให้ศูนย์กับเจ็ดงวดนี้ให้สามแปดเออ เชียงพันแท้ ข้างหลังเลย ตรงนี้ตรงนี้เข้าดีนะครับงวดที่แล้วให้ให้ล่างไปบนนะ เด็ดคน สองสี่นะไว้ข้างบน นั่นเด็ดยอดไม่เข้านะ เด็ดยอดให้ห้าเจ็ดนะที่แล้วนี่ คนข้างเข้านะหน้านะ หน้า นี่ไม่เข้านะครับ ดูตรงนี้นะครับทุกคนนี่ ดูนะหนึ่งสิงหานะ กุมารทองไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ตรงนี้ก็หลุด เลขเด่นเข้าอยู่เข้าสี่ได้หกได้สาม จับคู่ไม่เข้าเฉยๆนะ เข้าสี่สามก็หก โป้งปิดบัญชีไม่เข้านะ อันนี้ นี่เข้าโต๊ดนะครับสองสี่สามนะครับ ล่างไม่มีหกนะครับ นางฟ้านางฟ้างวดที่แล้วมาสองสี่นะครับนางฟ้านางฟ้าให้โชคนะครับงวดที่แล้ว เข้าสองสี่เด้อ ก็ตรงนี้ ตรงนี้งวดที่แล้ว มีเพชรบางกรวยนะเข้านะครับงวดที่แล้วเข้าสองหก ครับเด่นหกงวดนี้เด่นห้าเนาะ เจนบวยก็เข้าดีนะครับเจนบวยเล็กเด่นก็สี่ตัวเนี่ยเข้าทุกงวดเหมือนกัน ที่บัญชาไม่ค่อยเข้าเนาะ มังกรหยกงวดที่แล้วให้เด่นสามมาครับสามกับหนึ่งนะครับ เนี่ย สามหนึ่ง สามสอง สี่นะครับ แล้วก็สอง หกนะ ใครที่ติดตามก็แคปหน้าจอไป นะ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เซียนมาตามนัดงวดที่แล้วไม่เข้านะครับนี่ สิบหกกรกฎาคมนะ ไม่เข้านะครับ วันนี้สิงหา นี่นะ สิงหานะครับ วอเดอร์ อ่า โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจและกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแอดนะครับ สวัสดีครับ